ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet แบบโดยตรงนะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียวนะครับสามารถทำได้บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับผมก็ใครที่อยากจะมีเงินฟรีนะครับเข้าในส่วนของบัญชี Truemoney Wallet เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นตอน แล้วก็วิธีการทำเงินกันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับผมสำหรับแอปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้นะครับผมก็คือแอปนี้เลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่ Google Play Store นะครับเขียนชื่อแอปตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับผมหรือว่าที่ขึ้นอยู่กลางหน้าจอตรงนี้เลยนะครับถ้าใครไม่สะดวกไปค้นหาเองนะครับก็กดลิงก์ตรงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับหรือว่าตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนาะผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับก็สามารถไปกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เข้าสู่แอปได้เลยนะครับแอปนี้ไม่ต้องสมัครนะครับผมเราก็กดเข้ามานะครับจากนั้นนะครับผมเราก็กดเริ่มต้นได้เลยนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นนะครับก็สีส้มบวกสีส้มเนี่ยเท่ากับเลขสีแดงนะครับเลข3สีแดงเนาะแล้วก็เลข3สีแดงเนี่ยบวกกันนะครับก็จะเป็นลูกสีเขียวนะครับผมก็ประมาณนี้ครับเราก็กดเริ่มต้นได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ให้เราเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเป็นในส่วนของรางวัลมือใหม่นะครับตัวนี้ก็จะได้ทุกคนเนาะเมื่อเราเข้าใช้งานของแอปนี้นะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากดถอนเงินได้เลยนะครับผมโอเคนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการใช้เพชรในการถอนเงินนะครับก็คือจำนวนเพชรเนี่ยผมมีอยู่ที่15เพชรนะครับก็เป็นรางวัลที่เราได้รับมาเมื่อกี้นะครับในส่วนของ15เพชรเนี่ยเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ 0.15 บาทไทยนะครับก็จะมีรางวัลการถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 0.15 เนาะในส่วนของตรงนี้นะครับแล้วก็300นะครับ750 2,100 แล้วก็ 3,000 บาทนะครับผมก็ให้เรากดรับรางวัลได้เลยนะครับจากนั้นนะครับผมทางแอปเนี่ยเขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้า True Money Wallet เนาะเราก็ใส่เบอร์ลงไปนะครับสำหรับเบอร์ True Money Wallet นะครับเมื่อเราใส่ไปแล้วเนี่ยก็ตรวจสอบให้ดีนะครับว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันจะใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวถ้าเราใส่ผิดไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้นะครับก็ให้เรากดโอเคแล้วก็ทำการกดถอนเงินได้เลยนะครับโอเคนะครับก็ได้ทำการถอนเงินไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของการรับรางวัลอีกนะครับผมถ้าเรามีเพชรเราก็สามารถมากดรับรางวัลแล้วก็ถอนเงินได้เลยนะครับมีการเช็คอินด้วยนะตรงนี้จะเป็นการเช็คอินนะครับผมเราสามารถมาเช็คอินเพื่อที่จะรับในส่วนของการล็อกอินหรือว่าของรางวัลตรงนี้ได้นะครับผมต่อไปนะครับวิธีการเล่นนะเราก็เลื่อนตรงนี้ลงมานะครับผมเห็นไหมเลื่อนลูกบอลลงมานะครับถ้าขึ้นแจ้งเตือน600บาทตรงนี้นะครับก็ให้เรากดถอนนะครับแล้วก็กดตามที่เขาแนะนำไปนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภารกิจนะครับ 1,500 บาทนะครับมีระยะเวลาอยู่ที่7วันนะครับก็คือจะเป็นการเล่นเกมนะครับในแต่ละวันไปนะครับแล้วก็จะมีภารกิจให้เราทำเนาะอย่างเช่นวันแรกเนี่ยวันที่1นะครับเขาจะให้เราเล่นเกมนะครับจนถึงเลเวล5นะครับแล้วก็ดูโฆษณาหรือว่าวิดีโอในแอปนี้นะครับผมทั้งหมด15ครั้งนะครับสำหรับภารกิจตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างยากนะในส่วนของวันที่6แล้วก็วันที่7นะครับวันที่6เนี่ยเขาจะให้เราแนะนำเพื่อนด้วยเนาะอยู่ที่2คนนะครับแล้วก็ดูโฆษณาประมาณ 1,000 โฆษณานะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าปรับเปลี่ยนหรือยังนะครับแล้วก็วันที่7เนี่ยก็คือจะให้แนะนำเพื่อน200คนแล้วก็ ดูโฆษณาเนี่ย 2,000 ครั้งนะครับซึ่งภารกิจมันค่อนข้างยากเนาะอันนี้ผมเลยไม่ค่อยสนใจแล้วก็ไม่เคยทำเลยนะครับในส่วนของภารกิจตรงนี้นะไม่รู้ว่าทำไปแล้วเนี่ยมันจะถอนเงินได้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นค่าเงินที่เยอะมากนะครับอยู่ที่ 1,500 บาทนะครับจากที่ผมเคยเล่นแอปของค่ายนี้มาเนี่ยผมเคยถอนเงินไปประมาณ180กว่าบาทนะครับมันก็ยังไม่จ่ายเลยนะครับถ้าเราจะถอนนะครับก็แนะนำให้ถอนที่ ประมาณหลัก10นะประมาณไม่เกิน50 บาทหรือว่า30 บาทเนี่ยก็แนะนำให้รีบถอนออกนะครับอย่าเก็บไว้เกิน100 บาทนะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะไม่จ่ายเงินให้เรานะครับต่อไปนะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ฮะเล่นเกมปล่อยลูกบอลลงไปเรื่อยๆเนาะเอาลูกบอลที่มันเหมือนกันนะครับเอาลูกบอลที่มันเหมือนกันเนาะสำหรับตรงนี้นะครับผมจะมีในส่วนของการรับเพชรนะครับเพชรลอยไปแล้วนะครับเขาแนะนำให้เรากดเนาะก็เด้งเข้ามาที่เดิมนะครับในส่วนของการแลกเปลี่ยนโดยการใช้เพชรนะครับก็ประมาณนี้นะครับเราก็เล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นไปเรื่อยๆเนาะให้ลูกบอลเนี่ยมันลงตรงกันนะครับผมนี่ฮะบวกลูกบอลไปเรื่อยๆนะสำหรับเพชรเนี่ยเราก็กดรับได้นะครับสำหรับการรับเพชรเนี่ยเขาจะให้เราดูในส่วนของโฆษณาหรือว่าวิดีโอนั่นเองนะครับก็ให้เราทำการดูโฆษณาให้จบก่อนนะครับผมถึงเราจะได้รับเพชรนะครับโอเคนะครับผมตัวนี้ก็ได้รับเพชรมาอยู่ที่ 3.21 เพชรนะครับแล้วก็เป็นเหรียญทองนะครับก็กดรับรางวัลมานะครับแล้วด้านบนตรงนี้นะครับผมเขามีในส่วนของเหรียญทองให้เราด้วยนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการหยอดกระปุกออมสินเนาะเก็บในส่วนของเหรียญทองนะครับไปเรื่อยๆนะไม่รู้ว่ามันจะถอนได้ตอนไหนนะครับสำหรับตรงนี้นะครับต่อไปนะครับสำหรับเพชรตรงนี้นะครับผมเราสามารถกดรับได้เหมือนกันเนาะขึ้นอยู่กับเรานะครับเราจะรับหรือว่าไม่รับนะครับในส่วนของเมนูนะครับก็จะมีในส่วนของกระเป๋าแล้วก็รูปซองจดหมายนะครับแล้วก็เป็นภารกิจเนาะแล้วก็รูปหมูออมสินนะครับในส่วนของกระเป๋านี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้เพชรในการแลกเปลี่ยนนะครับ3เพชรนะครับก็จะเป็นเงินอยู่ที่ 0.03 บาทไทยนะครับถ้าเราจะถอนที่300 บาทเนี่ยเพื่อนๆต้องคำนวณดูนะครับว่าต้องใช้เพชรกี่เพชรเนาะ100เพชรเนี่ยจะเป็นเงินอยู่ที่1บาทนะครับผม100เพชรเท่ากับเงิน1บาท 1,000 เท่ากับ10บาทนะครับผม 10,000 เท่ากับ100นะครับผมถ้าเราจะถอนเงินที่300บาทเนี่ยคุณจะต้องมี 30,000 เพชรในการแลกเปลี่ยน300บาทเนาะก็ลองเก็บสะสมดูได้นะครับการเก็บสะสมเพชรก็ได้จากการเล่นเกมนี้เลยนะครับต่อมานะครับผมก็มันเด้งขึ้นมาเนาะเป็นในส่วนของวงล้อเสี่ยงโชคนะครับการหมุนวงล้อเสี่ยงโชคตรงนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของการรับเพชรนะครับแล้วก็จะเป็นในส่วนของเงินสดด้วยนะก็ให้เรากดหมุนด้านล่างได้เลยนะครับโอเคนะครับผมก็ทำการหมุนเรียบร้อยนะครับก็ได้รับมาที่ 0.01 นะครับผมเราก็กดรับรางวัลแล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะครับโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของซองจดหมายตรงนี้นะครับผมก็สำหรับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนาะเราจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเรานะครับในส่วนของการแนะนำเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้รับเงินเยอะขึ้นแล้วก็เร็วขึ้นนะครับถามว่าไม่มีเพื่อนแนะนำได้ไหมก็แนะนำได้นะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแนะนำเพื่อนที่เรารู้จักนะครับหรือว่าคนที่เราสนิทนะครับคุณสามารถไปแนะนำเพื่อนใครก็ได้นะครับในช่องทางต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok นะครับหรือว่า Instagram นะครับผมเราสามารถไปแนะนำได้หมดเลยนะครับขึ้นอยู่กับเทคนิคหรือว่ารูปแบบการแนะนำของเรานะครับลองไปเชิญเพื่อนดูได้นะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนเนี่ยมันก็มีหลายวิธีมีหลายรูปแบบมีหลายช่องทางนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของเราเองนะครับการแนะนำเพื่อนเนี่ยเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วและก็ได้เยอะที่สุดนะครับผมโอเคนะครับผมก็กดเข้ามาแล้วนะครับประมาณนี้ในส่วนของการเล่นหรือว่าการแนะนำเพื่อนนะครับเพื่อนๆก็ลองเข้ามาเล่นลองเข้ามาทำดูในส่วนของแอปนี้นะครับถามว่ามันได้เงินจริงไหมมันได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับแอปของค่ายนี้เนาะก็เห็นหลายๆแอปที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับมันก็ได้เงินจริงนะครับผมก็ถึงแม้ว่ามันจะได้ไม่เยอะนะครับผมในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยเราก็สามารถเก็บฟรีเก็บเล็กเก็บน้อยไปเรื่อยๆได้ถ้าใครอยากจะได้วันละ100 200 300หรือว่ามากกว่านี้นะครับคุณจะต้องไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมนะครับถึงคุณจะได้เยอะขึ้นนะครับผมแต่ถ้าคุณจะมาเล่นเองนะครับวันเดียว2วันนะครับก็ค่อนข้างยากนะที่เราจะได้เงินวันละ10บาทหรือว่า200 100ต่อวันนะครับตรงนี้ยากมากนะครับถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนเนาะโอเคนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ